คุณคิดว่าพระองค์นี้ แท้หรือเก๊ และคนที่ดูพระให้ เก๊หรือแท้
Run.
เป็นหนังไทยที่เพิ่งเข้าฉายได้ไม่นานก็มีกระแส feedback ออกมาแรงมากๆเลยนะครับผมโหแต่ละคนก็จะแบบมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปมีแบบว่ามีชอบบ้างไม่ชอบบ้างปะปนกันไปนะผมแต่ว่า feedback ส่วนใหญ่อยู่ในค่อนข้างที่ชอบมากๆเลยนะครับผมอ่าเป็นหนังเรื่องแรกนะครับผมที่พี่เป้อารักษ์ลงมากำกับแล้วก็เขียนบทด้วยนะครับผมแล้วก็มีมา REVIEW เลยแล้วกันนะครับโห ต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่แบบไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้มันนานมากมันเป็นความรู้สึกแบบว่าโอ้โหมันได้มวลรวมหลายอย่างมากเลย เปิดมาช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกต้องขอบอกเลยว่ามันเปิดมาก็แบบเฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอเริ่มมาก็เดือดเลยเหรออะไรแบบนี้นะครับผมและพอมาถึงช่วงใน part ที่แบบว่าเฮ้ยต้องเอาแบบว่าเอาพระไปขายอะไรแบบนี้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเรื่องราวความวินาศสันตโลแบบนี้ขึ้นมานะผมเพราะไอ้พระสมเด็จอันเดียวอันเดียวเนี่ยโอ้โหไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับผมถ้าใครเคยดูฉลาดเกมโกงมานะครับที่เป็นภาพยนตร์นะครับ เรื่องนี้ก็ไม่แพ้กันครับแต่ว่ามันจะมีรสชาติที่มันแตกต่างกันออกไปนะผมฉลาดเกมโกงจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง เดอะสโตน ก็จะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับผมไม่คิดเลยว่าเราจะได้ดูหลากหลายรสชาติแบบนี้นะผมซึ่งเราก็จะไม่รู้เลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อวะคือแบบมันเดาทางไม่ได้เลยคนที่ดูหนังเลยและเดาเนื้อเรื่องได้ถือว่าคุณสุดยอดมากเลยนะแต่สำหรับผมนี่ เดาไม่ได้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ตามแบบพระเอกในเรื่องเลยครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในหลังจากนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปโหบอกเลยว่าดีสุดๆเลยครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือการตัดต่อรวมถึงการใส่เพลงซาประกอบพึบพับพึบพับอะไรนะโอ้โห ถึงแม้ว่า ตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นแบบไทยแท้เลยนะแต่ว่าการตัดต่ออะไรต่างๆน่ะมันดูเป็นหนังฝรั่งมากครับมันไม่เหมือนดูหนังไทยเลยครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆและยิ่งเป็นผลงานกำกับหนังเรื่องแรกของพี่เป้แล้วเนี่ยโอ้โห สุดสุดจริงๆนะผมถึงแม้ผมจะชมว่าสุดวิ่งหนังดีมากอะไรแบบนี้แต่มันก็ยังมีบางจุดที่แบบยังเป็นปัญหาอยู่นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปขยี้กันนะครับแต่ว่างานกำกับเรื่องแรกพี่เป้ทำได้ขนาดนี้เร้าใจขนาดนี้เดือดขนาดนี้ตื่นเต้นขนาดนี้ อืมก็ถือว่าดีสุดๆแล้วนะผมในอนาคตเนี่ยผลงานเรื่องต่อไปที่พี่เป้อารักษ์จะกำกับหนังเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนอีกคาดเดาไม่ได้เลยจริงๆนะครับ โอ้เรื่องแรกนี่ก็ถือว่าเปิดประตูก้าวเข้าสู่ในการเป็นผู้กำกับหนังได้แบบสุดยอดมากๆนะครับผมโหเนื้อเรื่องกินขาดมากการเล่าเรื่องก็ตื่นเต้นขอคารวะ บทดีการตัดต่อดีเร้าใจแล้วเนี่ยมาพูดถึงเรื่องนักแสดงกันเลยดีกว่านะครับผมโหบอกจะว่าเป็นการรวมตัวนักแสดงที่แบบรุ่นใหม่รุ่นเก่ามาบวกรวมกันได้แบบโอ้โห อืมอย่างที่ผมบอกไปครับมันเดือดจริงๆตัวเจ้านายที่เป็นตัวละครนำของเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครเคยได้ดูผลงานการแสดงของเจ้านายในเรื่องอย่างฉลาดเกมโกงเดอะซีรีส์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผลงานการแสดงของเขานี่ก็ถือว่าก็พอใช้ได้อยู่นะผมแต่พอมาเรื่องนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเลเวลการแสดงคือมันต่างจากเรื่องนั้นเยอะมากเลยครับเรื่องนี้เนี่ยบทโหดสุดๆเป็นตัวละครที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเฮ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่เหมือนเพลงพี่เบิร์ดเลยนะครับผม เพียงแค่เขาต้องการนำพระสมเด็จของพ่อเนี่ยเอาไปขายเพื่อนำเงินมารักษาพ่อที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเจ้านายในเรื่องนี้เนี่ยสุดจริงๆนะครับผมคนถัดมานี่ก็คือ อาไอ โฟร์อีฟ นะครับผมโอ้โห เรื่องนี้ สุดๆนะครับผมผมก็พอได้เห็นผลงานการแสดงมาคร่าวๆตอนสมัยเด็กๆนะครับผมก่อนที่ตัวอายเนี่ยจะมาเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ป โฟร์อีฟ เนี่ยโหการแสดงของเขานี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบใช้ได้อยู่นะแบบใช้ได้เลยถือว่าผ่านประสบการณ์มาพอตัวเพิ่งได้มาดูผลงานอาอายในโรงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยครับผมโหการแสดงคือสุดมากฝีมือดีไม่แพ้กันเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราจะต้องจดจำไปอีกนานนะครับผมผมบอกได้เลยว่า ตัวอายเนี่ยทำให้เราเชื่อได้เลยว่าเป็นเซียนหมวย ตัวละครที่แบบเป็นเซียนพระผู้หญิงที่แบบ ถือว่าใจเด็ดสุดๆเลยนะครับเขาทำให้เราเชื่อได้เลยว่าตัวละครเนี่ยคือเซียนหมวยจริงๆไม่ใช่อาอายมาแสดงเซียนหมวยคือเซียนหมวยไม่ใช่อาอาย เขาทำให้เราเชื่ออย่างนี้จริงๆครับมาถึงรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับผมพี่จ๋ายไททศมิตรโอ้โหการแสดงไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับกินขาดตั้งแต่ตอนเล่นโฟร์คิงเลยครับผมและมาเรื่องนี้นี่ก็ถือว่าวิวัฒนาการมาไกลพอสมควรนะครับอีกคนนี่ก็รุ่นใหญ่ไม่แพ้กันครับพี่ตู่นพพลโกมารฉุนโหในบทของพ่อสุนทร เรื่องนี้นี่คือแบบบารมีสูงมากและเราก็ไม่รู้เลยว่าตัวละครนี้เนี่ยเขาจะทำอะไรต่อหรือคิดอะไรอยู่โห บอกได้เลยว่าการแสดงของพี่ตู่นพพลเนี่ย ยอดมากๆครับและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับพี่ฮิวโก้จุลจักรโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นละครที่คาดเดาอะไรไม่ได้ที่สุดแล้วนะครับย้ำว่าที่สุดแล้วเราก็จะรู้ในตัวอย่างแค่ว่าพระเสด็จอยู่ไหนพระเสด็จอยู่ไหนพระเสด็จอยู่ไหนแค่นี้แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไรนะครับผมแต่บอกเลยว่าถ้าใครที่ไปดูหนังเรื่องนี้คุณจะได้เห็นการแสดงของพี่ฮิวโก้คือแบบสุดมากๆมานิ่งๆแต่แบบโห บารมีแบบความน่ากลัวของเขาเนี่ยเกือบแผ่ขยายเลย ขอไม่ spoil แล้วกันว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าการแสดงของพี่ฮิวโก้คือที่สุดจริงๆนะครับผม สุดมากๆ คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับผม ส่วนนักแสดงคนอื่นๆที่แบบเป็น ตัวละครสมทบหรือตัวละครประกอบหรือตัวละครเซียนพระที่มารับเชิญในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหก็แสดงดีไม่แพ้กันนะผมถือว่าทำได้ดีสุดๆจริงๆเลยนะครับ สุดจริงข้อด้อยของหนังเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปที่มันยังมีปัญหาอยู่ครับอย่างแรกเลยข้อหนึ่งเลยเนี่ย คือ ช่วงท้ายเรื่องเนี่ยมันมีดราม่าดราม่าที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ดราม่าใน part ของเจ้านายกับพ่อมันเป็น part ดราม่าของตัวละครอื่นซึ่งผมจะไม่ spoil เลยครับว่าเป็นของใครการที่เขาใส่ดราม่าในช่วงกับไคลแม็กซ์เนี่ย อืมถ้าถามว่าการแสดงของเขาอะดีไหมดีครับแต่ว่ามันดูรู้สึกว่ามันใส่มาทำไมอะ คือแบบมันไม่ต้องมีก็ได้นะผมเพราะถ้าเราดูกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเห็นได้เลยว่าช่วงสรุปจบเนี่ยมันก็จะแบบ อืมนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปมัน spoil อะไรมากไม่ได้แต่ผมจะบอกแค่ว่า ฉากดราม่าไม่ต้องมีได้ไหม <laughs> ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะผมเพราะยังไงมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วนะผม ต่อให้จะแบบว่าหรือเขาจะแบบว่าจะขยี้ให้เราแบบร้องไห้ไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะผมถ้าเปรียบเทียบฉากดราม่าเนี่ยซองแดงแต่งผียังทำได้ดีกว่าผมสะอึกสะอื้นแบบโหเกือบเกือบน้ำตาไหลแล้วอะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ยังทำให้ผมไม่รู้สึกร้องไห้เลยอะ รู้สึกแบบ อ๋อเหมือนมาระบายแค่นั้นอะ <laughs> แค่นั้นเลยครับไม่ต้องใส่มาก็ได้เพราะมันไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยคือ การหักมุม การหักมุมไม่ใช่ว่าการหักมุมมันไม่ดีนะผมถ้าหักมุมแล้วมันลงตัวและมาในถูกจังหวะที่ดีเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะครับผมแต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยในช่วงท้ายอ่ะมันมีการหักมุมหนึ่งหักมุมสองหักมุมสามหักมุมสี่คือมันหักแบบเตลิดเปิดเปิงมากคือมันแบบไปไกลเกินนะครับผมมันหักมุมไปไกลเกินมันรู้สึกว่า พี่เป้แกมันมือไปเปล่าวะ พี่หักเยอะไปเปล่า คือแบบเอ้าหักอีกแล้วเอ้าเอาเอาหักอีกแล้วเอ้าหักอีกแล้วแล้วก็มาหักอีกแล้วโอ้โห โอ้มันไม่ใช่ว่าการหักมุมมันไม่ดีผมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันหักมุมไปไกลเกินนะครับผมมันมันมันมือไปหน่อยมันหักมุมไปไกลเกินนะครับผมแค่นี้ส่วนนอกนั้นโดยรวมคือดีหมดเลยครับ เดอะสโตน พระแท้คนเก๊ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาที่แบบทำแบบแล้วมันมือไปหน่อยนะครับผมแต่โดยรวมมันค่อนข้างดีครับผมทำให้ผมแบบมีอารมณ์ร่วมมันทั้งรู้สึกกดดันลุ้นตื่นเต้นแล้วก็มีตลกนะครับผมแล้วก็มีแบบ ให้เราชวนคิดเดาวิเคราะห์ไปเรื่อยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องมันจะมาบรรจบและสรุปยังไงต่อวะกับวงการพระสีเทาแบบนี้เนี่ยกลัวว่าอาจจะเจอเหตุการณ์เหมือนในหนังนี้อยู่นะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ผลงานกำกับหนังเรื่องแรกของพี่เป้เนี่ยนี่ก็ถือว่า ทำดีแล้วนะผมแล้วผมก็บอกว่าเรื่องต่อต่อไปหลังจากนี้จะพัฒนาก้าวกระโดดมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอให้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับ ใครที่ดูมาแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้แต่อย่าเพิ่ง spoil นะผมบอกแค่ว่าความรู้สึกหลังดูเป็นยังไงมีความคิดแตกต่างกันไหมใครให้คะแนนเท่าไหร่บ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม เอาละครับเรื่องต่อไปที่จะมา REVIEW จะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับผม เอาล่ะเกรียนหนังซีซั่นสามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆและพาผมทะยานไปถึง สองพัน sub ให้ได้นะครับอยาก สองพัน sub แล้วนะครับผม เอาล่ะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและ REVIW หนังเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่มึงกล้าพาเคมาหลอกกูเหรอ บ้านกูกูไม่ให้